Yeah, you can see how crazy I am, and if you in for that kind of thing, join in.
โอเค ค่ะ ชื่อโมนะคะ เป็นนักกราฟิกดีไซเนอร์ แต่ว่าจริงๆ เราทำหลาย ๆ อย่าง หลัก ๆ ตอนนี้มีสอนภาษาอังกฤษเด็ก 6-8 ขวบ เป็น private class ตอนที่ครูถามหรือว่าเวลาแบบมีแนะแนว เรียนจบแล้วอยากเรียนอะไร ตอนเด็กๆอ่ะคือลอกเพื่อนตลอดเลย คือเพื่อนจะเขียนหมอครูพยาบาล เราก็จะลอกครูตลอดตั้งแต่นั้นมา กิจกรรมจริง ๆ พ่อแม่ให้เรียนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ได้เก่งอ่ะพูดง่ายๆ คือแค่เรียนได้เฉยๆ แต่ถ้าสิ่งที่ทำมาตลอดตั้งแต่เด็ก ๆ เวลากลับไปดูรูปในอัลบั้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะวาดรูปกับจะเกาะคอมพิวเตอร์พ่อตลอดเวลา ม.3 ย้ายไปเรียนที่นิวซีแลนด์ ไปเรียน high school ที่นู่น 3 ปี พอใกล้ๆจะจบไปชอบผู้ชายคนนึง แล้วก็เลยวาดรูปให้เขา เขาก็แบบ เฮ้ย you น่าจะไปเป็นไอ้นี่นะ artist เราก็แบบ artist เอาวะ artist จบม.ปลายปุ๊บ เราก็เลยสมัคร Visual Communication Design ก็คือเป็น graphic design นั่นแหละปีหนึ่งเนี่ยมันคือการปูพื้นดีไซน์ทั้งหมด แล้วพอขึ้นปี 2 เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะ major อะไร แล้วเราก็แบบคิดว่าเอ้ยเออกราฟิกละกัน เพราะเรารู้สึกว่าเราโอเคกับคอมพิวเตอร์ รู้สึกเรียนปี 2 ไปได้ประมาณครึ่งปีมั้ง ก็เจอติวเตอร์ที่ไม่ดี เขาแบบค่อนข้าง pressure เราเยอะ แล้วก็ไม่สอนอะไรมาก คือแบบโยน brief มาแล้วก็บอกว่าทำพอทำปุ๊บ แล้วเราก็แบบทำไม่ได้ fail ตัวเองตอนนั้น แล้วก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่เรียนแล้ว โทรบอกแม่เออแม่ขอเปลี่ยนได้ไหม แต่ว่าเงินมันจ่ายไปแล้ว แม่ก็เลยบอกว่าเรียนไปเถอะ <laughs> เราก็เลยว่าโอเค เรียนไปเถอะ อดทนเรียนมาจนถึงปีสุดท้ายแล้วก็จบ เนื่องจากว่าเราอยู่ที่นั่นมาตอนนั้นก็ 7 ปีแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าเราเบื่อ เราก็เลยอยากจะกลับมาเมืองไทย มาเตะฝุ่นอยู่ประมาณ 6 เดือน apply งานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ กลับมาเนี่ยคือเข้าใจว่าโหอีโก้เต็มมากเลยว่าเฮ้ยเราจบนอกเราต้องแบบเฮ้ยต้องมีคนรับเราดิกลายเป็นว่าคือแบบเงียบไป 6 เดือน ตอนนั้นก็คือดิ่งเลยฟิวจนกระทั่ง 6 เดือนผ่านไป เราตัดสินใจส่งไปที่graphic design studio ที่หนึ่งคือจริงๆ ไม่ได้อยากทำ commercial design ถ้าคนที่รู้ว่า graphic design คืออะไรจะเข้าใจว่ามี 2 ปีก ปีกหนึ่งเป็น commercial ก็คือพวก ad พวกอะไรพวกนี้กับอีกปีกหนึ่งคือมันจะเป็นงาน art นิดนึง เราอยากไปฝั่งนั้นมากกว่า แต่ว่าสตูดิโอพวกนั้นเขาไม่ได้รับ เราก็เลยตัดสินใจทำ commercial แล้วก็ที่เนี้ยเขารับก็โชคดี เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ลาออก เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอะมาชวนให้ไปทำเป็น online marketing ไปทำได้ประมาณเกือบปีหนึ่งเป็นแบบฟรีแลนซ์ให้เขานะ เพราะว่าพอไปนั่งในออฟฟิศได้ประมาณเดือนหนึ่งเรารู้เลยว่าไม่ใช่ตัวเรา ในแบบ cubicle แบบเหลี่ยมๆบรรยากาศออฟฟิศไฟเป็นรางอย่างเงี้ยคือเรารับไม่ได้ คือรู้เลยว่าในร่างกายมัน anti มาก เราก็เลยขออนุญาตว่าเออขอรับเป็นลักษณะฟรีแลนซ์ได้ไหมแล้วเข้ามาประชุมทุกๆอาทิตย์แทน นายเขาก็ใจดีเขาก็ให้ชีวิตฟรีแลนซ์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับตัวเรา ตัวเราในที่นี้คือ 1. ความรับผิดชอบ 2. เรื่องของการตรงเวลา 3. เรื่องของความขยัน ถ้าเราไม่มี 3 อย่างเนี้ยตาย ไม่ว่าฟรีแลนซ์ที่ไหนก็อยู่ไม่รอด หลังจากใช้ชีวิตมา 30 ปี เรารู้สึกว่าคำว่ามั่นคงมันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้อยู่ที่บริษัท ไม่ได้อยู่ที่อาชีพที่เราทำมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆ มันก็เลยอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วสุดท้ายก็วงแตก แล้วช่วงนั้นพอดีเพื่อนอีกคนนึงมาชวนไปทำชาบู ก็เลยแบบทำมาได้ประมาณปีกว่าก็เลิกเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นอยากจะย้ายกลับไปอยู่นิวซีแลนด์ แล้วก็เพื่อนจะแต่งงานที่นู่น ก็เลยถือโอกาสกลับไปเยี่ยม แล้วก็ลองหาลู่ทางดู ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าเขาต้องการวีซ่าแล้วเราไม่มี เขาไม่ได้มีเป็นประเทศที่ต้องการกราฟิกดีไซเนอร์จาก international มากขนาดนั้น เขาสามารถหาได้จาก local ของเขาเอง เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องออกวีซ่าให้ โอเคสำรวจดูแล้วไม่รอด ก็อยู่เป็นเดือนหนึ่งแล้วก็กลับมา ก็เลยลองดูว่าอะไรวะที่เราแม่งทำได้ดี แล้วไม่ฝืนตัวเองมากก็คือเป็นเรื่องของภาษา คือจริงๆ ก่อนหน้านี้มีคนพูดตลอดว่าทำไมไม่รับสอนภาษาทำไมไม่รับสอนภาษา แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีดีกรี ไม่ได้มี credibility มากพอที่จะไปสอนใคร แต่สุดท้ายเรามันมาจนด้วยว่าเราต้องหารายได้ว่ะ โอ้โห ลองมาหมดเลย ตั้งแต่ผู้ใหญ่วัยรุ่น จนกระทั่งเด็ก แล้วมาจบที่เด็กนี่แหละ เพราะว่าเด็กอ่ะพ่อแม่เขามีวินัย เขาจะเซตวันแล้วก็ทุกอย่างคือเป๊ะ พอมาจับกลุ่มเด็กปุ๊บ พ่อแม่เขาชอบเขาก็บอกต่อกัน ตอนเราเขียนว่าเราอยากเป็นครูอ่ะเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบเราอยากเป็นครูจริง ๆ แต่ว่า inner เราอ่ะเป็นคนชอบสอน ชอบบอกคน ชอบไกด์คน แต่ว่าไม่ได้อยากเป็นครูในห้องเรียน ครูในนิยามของเราคือคนที่ไกด์คนได้ บอกให้เขาไปต่อยอดได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมาเกาะอยู่ที่เราคนเดียว แล้วก็เก่งจากเราเท่านั้นอย่างเงี้ยคือเราเหมือนเป็นคนที่ปู foundation ให้เขาแล้วเขาไปบิวบ้านต่อเองได้อันนั้นคือความเข้าใจของเราในคำว่าครู
We're playing Treasure Hunt again. This time it's our third time with JJ because he loves it so much.
This is the first clue that Teacher Mo will get. But I write some troll.
Oh, he wrote some troll. He's trolling me.
สำหรับน้องๆที่กำลังถามตัวเองว่าอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร บอกได้คำเดียวว่ามันไม่มีคำตอบสำเร็จว่าแบบต้องทำอะไรแล้วเราจะไปถึงจุดๆนั้นได้คำตอบเดียวคือทำต้องทำลองดูแต่เราต้อง realistic นิดนึงว่ามันไม่ได้จะสำเร็จทุกครั้งนะไม่ได้ทุกคนที่จะโชคดี แล้วก็ต้องดูว่ารอบตัวเราอะมีซอสที่จะช่วยเราแค่ไหน เพื่อนวงสังคมอะไรก็ตามมันหนุนเราแค่ไหน ถ้ามันหนุนเราไม่มากเราก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะมันเหมือนเราวิ่งขึ้นเขาคนเดียว ไม่มีคนข้างหลังคอยดัน เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยความอดทน แล้วก็ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ทำ